สวัสดีครับ สวัสดี ผมจะพามายืนยัน ID Discord Server กันนะครับ วิธีการยืนยัน ID Discord Server แบบใหม่ ง่ายยิ่งขึ้นนะ และ ID ที่ยืนยันต้องมีเวลาออนไลน์ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ มายืนยัน ID Discord กันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าเกมเลยนะครับ กดตัว H เปิดเมนู จิ้มเข้าไป จัดการตัวละคร เลื่อนลงมาข้างล่าง ยืนยัน ID Discord กดตกลงปึ๊บ ก็จะขึ้นรหัสยืนยันของเราขึ้นมานะครับ รหัสยืนยันของคุณ 150815 วิธีการยืนยันก็คือ ให้เราเข้าไปที่ Discord และพิมพ์คำว่า เครื่องหมายตกใจ Verify ตามด้วย ID ที่อยู่ในเกมนี้เลย และเมื่อเรากดตกลงไปอีกที รหัสยืนยันแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามกดนะ ให้เราเปิดหน้าจอเกมค้างเอาไว้แบบนี้ แล้วเราก็ย่อหน้าจอไปเข้า Discord Server เพื่อนำ ID ไปยืนยันตัวตนนะครับอ่าฮะเมื่อเราเข้า Discord Server มาแล้ว ให้ไปรับยศก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ รับยศ Discord ไม่งั้นเราจะไม่สามารถพิมพ์ได้เลยเนี่ยจุดรับยศ เลื่อนมา ใครเล่นมือถือก็กดมือถือ ใครเล่นคอมก็กดคอมไปนะครับ โอเค Are you ready เออไม่ใช่ แล้วเราก็มาที่ห้องยืนยันตัวตนนะครับ ห้องนี้เลยเขียวๆก็พิมพ์เครื่องหมายตกใจ แล้วก็ verify พิมพ์ตามเลยนะครับ แล้วเราก็เว้นวรรคตามด้วย ID ที่อยู่ในเกมที่เราไปเปิดดูนั่นเอง 150815 แล้วเราก็กด Enter หรือกดลูกศรสีฟ้าๆได้เลยนะครับปึ๊บ กดไปเลย ID Player Cloud ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อย อันนี้คือเราสามารถยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่ะปลอดภัยแล้วรหัสของเรา ไปยืนยันกันด้วยนะครับเมื่อเราเข้าเกมมาอีกรอบ ก็จะขึ้นว่าการยืนยันตัวตนเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยนะครับ การยืนยัน ID Discord นะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า GTA Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ